อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์ จะปั่นจักรยานมาแต่ไส ปั่นมาจากไกลอยู่บ่
พู้นแหล้ว อ้ายปั่นมาแต่กันทรลักษ์พู้นแหล้ว
ปั่นได้จักกิโลเนี่ย
โอ้ย จักแล้ว อ้ายก็บ่ได้เอาตาชั่งไปนำ
อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
เมื่อวานให้เงินไป 100 ไปซื้อตะปู 30 บาท เจ้าคือทอนมา 70 บาทนี่แหม
เอ้า ก็เอาแบงค์ร้อยไปเนาะ ซื้อตะปู 30 บาท ก็ทอน 70 ก็ถูกต้องตั๊ว
มันบ่แม่นจั่งซั้น ให้ซื้อตะปู 30 บาท
เอ้า จักแล้ว บ่รู้แล้วเนาะว่าซื้อ 30
โอ้ยเนาะ อ้ายวิทย์
อิหยังอีกล่ะ
เมื่อวานให้เจ้าไปซื้อตู้เย็น เจ้าได้รุ่นใดมา ไอ้ซื้อแบบประหยัดไฟไหม
อ๋อ บ้านนี่บ่ นี่แหละ ได้รุ่นนี้ละมา เขาแนะนำว่ารุ่นนี้ประหยัดไฟสุดๆ เลย
<laughs> เชื่อแล้วว่าประหยัด
มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้า พอดีแต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ
อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์ เจ้าแล่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพบ่
บ่แล้ว ออกกำลังกายเพื่อมื้อไหนจะไปฉีดวัคซีน
อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
บาทเนี่ย
เจ้าขายหยัง
ขายไข่นกกระทา
ขายเจ้าบ่ขายบ่
โอ้ย บ่ขายแล้ว ขายอันนี้สองไข่
บ่แบ่งขายนะบ่ อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์ เจ้าจ่มหยัง
มาจ่มจั่งใด ชีวิตคนขับเครื่องมันละลำบากแท้
เครื่องบินบ่
บ่ เครื่องตัดหญ้า
อ้าย รถเฮาคือกินน้ำมันแท้
โอ้ย รถบ้านใดก็กินลาบกินก้อยเด้อนี่
อ้ายคำพาไปไส
อ้าว มึงคือฮู้ว่าพ่อแม่กูตายหมด โอ้ย กูสาบ่บอกไปเว้ย
อ้าย เจ้าเฮ็ดหยัง ฝนตกแล้วเจ้าคือบ่เข้าอยู่ในฮ่ม
เอ้า ก็อ้ายก็อยู่ในฮ่มตั๊วนี่
มันคนละฮ่ม
เออ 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 กูดีใจเด้ รถ อบต. มาแล้ว กูสิได้เงินอีกแล้ว วู้ฮู้ ได้เงินอีกแล้วกู
เอามาเด้อบัดนี้ ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ เอา สนิทแล้วบ่ จั่งได้นั่ง
แต่บ่สนิทสิได้ขึ้นมานั่งข้างหน้าบ่เนาะ
บ่ ประตูรถนั่นน่ะ สนิทแล้วบ่ เออ
อ้าย เจ้าสิฟ้าวไปไส
เอาก็นิมนต์พระเดี๋ยวเนาะ
นิมนต์มาหยัง
เอาก็น้ำท่วมหน้าเนาะก็นิมนต์พระเพิ่นมาสวดจนน้ำสิได้ลดเนาะ
<laughs> อ้ายอ้าย ไอ้วิทย์
มันยัง
มื้อนี้บ่ไปหาหมู่เจ้าบ่
บ่
เป็นหยังล่ะ
เบื่อ
เบื่อหมู่บ่
กูเบื่อมึงเหรอ
<laughs> อ้ายอ้ายเจ้าเฮ็ดหยัง
แต่กำลังเบิ่งรถอยู่จักเป็นหยัง มันแล่นบ่ค่อยออกว่ะจักมันเป็นหยังเลยเด้อเนี่ย
เอาเจ้าซ่อมเป็นอยู่บ่
ก็ซ่อมบ่เป็นแล้วรถเสียยามใดก็เห็นแต่เขาเปิดแต่กระโปรงรถ
<laughs> ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์เจ้าเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเบิ่งจักรยานยังไงเบิ่งจักรยานแล้ว คือฮอดหน้าเมียยังวะ
เป็นหยังล่ะ
อยากถีบ
<laughs> ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์เจ้าเฮ็ดหยัง
คาดบ่ถึง
คาดบ่ถึงว่าเขาสิเฮ็ดกับเจ้าได้บ่
บ่กูคาดหยังบ่ถึง ผมไอวิทย์ครับ หัวตะลงมาจากเครื่องบินเนี่ยโอ้ย บรรยากาศเมืองไทยฮ้อนๆเนาะไปหยังบ่ครับ ไปซื้อขนมให้ลูกครับอยู่ประเทศจีนครับซื้อขนมเซี่ยงไฮ้ครับผมนี่ละลูกมันอยาก
โอ้ยกลับหัวกลับหางพ่อใหญ่
นี่ก็กลับไม่
ปาดทำไงโอ้
ยายครับ
มีหยัง
อันขอเส้นเหล้าอีกได้ป่ะครับ
สิมาเซ็นอีหยังเดือนเก่าท่านจ่ายอยู่มาเบิ่งบัญชีดูนี่ไม่แต่ซื้อมึง
เท่าใดครับ
เป็นพันแล้วนี่บ่มาจ่ายเงินไหล
จักขวดน้อยบ่ได้ป่ะครับ
บ่ได้ดอกไปหาเงินมาจ่ายอันเก่าก่อน
แต่น้องผมท่านเศร้าอกหักอยู่เลยครับ
อกหักกะช่างน้องมึงแล้ว
ครับ
พี่ขอหอมหน่อย มันบ่แม่นหอมนี้ หอมแบบนี้
Oh my god. Did you?